สวัสดีทุกคนที่น่ารักกันทุกท่านด้วยนะทุกคนก็มาอยู่ช่อง Boom NEWXR แล้วซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมจะมาอัปเดต โปรเจกต์ปีหน้าเราได้ทำเสร็จสมบูรณ์ไปที่เรียบร้อยแล้วทุกคนเป็นจักรยานติดเครื่อง ทรงโอเพ่นทรงสนามของเรานะเดี๋ยวผมจะ insert ให้ดูนะทุกคนไป
Always moving on, feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams, then you hit your teens. Life ain't really what it seems, try to find out what it means. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only.
ก็ได้จับกล้องคนเดียวนะก็ขอโทษขออภัยด้วยไม่มีคนจับให้นะทุกคนก็ เอามาอัปเดตดีกว่าล่าสุดก็เราก็ได้ทำสีล้อเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคน ก็ ก็จะประมาณนี้แหละทุกคนรอยงัดยางก็โอ้โห จริงๆสีก็ทนนะผมยอมรับเลยว่าสีก็ทนมากอันนี้ผมทำเป็นสีเขียว เขียวมุกอ่ะเขาเรียกว่าเขียวเนื้อแก้วนะทุกคน ก็ตอนมันไม่โดนแสงมันจะมันจะออกมืดๆหน่อยนะ ในกล้องผมไม่รู้ว่าในกล้องมันเป็นยังไงนะคนกล้องผมก็กากเหลือเกิน ก็ฝากกันกดไลค์มาด้วยนะคนคลิปนี้ขอแค่สองไลค์เนาะก็เราก็ทำสีล้อใหม่แหละแต่ก็ถลอกเหมือนเดิมทุกคนแต่ผมบอกเลยสีมันมันมันเป็นสีพิเศษนะคล้ายๆสีเอฟเฟกต์นะเนี่ยเห็นไหม ผมบอกเลย ผมบอกเลยโคตรเงาผมบอกเลยผมทำสีเสร็จแล้วแล้วก็ประกอบใส่โครงเรียบร้อยแล้วทุกคน ขึ้นโครงเป็นลำเรียบร้อยแล้วเหลือยกเครื่องใส่กับใส่โซ่ก็ขี่ได้แล้วทุกคนเติมน้ำมันใส่ขี่ได้ อันนี้ก็เป็นที่อุด อุดปลายแฮนด์นะทุกคนก็ สวยๆหน่อยทำเป็นสีเขียวจริงๆ จริงๆผมว่าจะทำน็อตสีเขียวทั้งคันเลยทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวค่อยไว้พรุ่งนี้ก่อนนะ ก็ล้อหน้าก็จะประมาณนี้ทุกคนมันก็จะเงาๆหน่อย เนี่ยถ้าโดนแสงมันจะเงามากมันเป็น มันคล้ายๆออกแบบว่า มันคล้ายๆออก two-tone แบบสีดำนะทุกคน ถ้าทุกคนเห็นก็อาจจะเข้าใจนะมันจะเป็นแบบ มันคล้ายๆสีเขียวเรืองแสงอ่ะเออก็แบบมันออกประกายมุกอ่ะเขาเรียกว่าเขียวอ่า เขียวเนื้อแก้วมั้งเขียวเนื้อแก้วประกายมุกมั้ง ที่ว่าผมลงไปเมื่อคลิปที่แล้วนะทุกคน ก็ทำสีล้อเสร็จแล้วก็ยกมาใส่โครงใส่อะไรเรียบร้อยแล้วก็ได้ทำสีโช้คสีอะไรแล้วเห็นไหม สวยมากเลยทุกคนผมบอกเลย อ่าทุกคนอาจจะไอ้นี่นะทุกคนอ่ามันเป็นสีเอฟเฟกต์นะทุกคนมันจะเอฟเฟกต์ถลอกนิดหน่อยนะ มันแถมมากับสีนะทุกคนอย่าไปซีเรียสมัน <laughs> ก็คือเอาง่ายๆผมล้อเล่นก็คือผมงัดเองเลยงัดยาง ยางมันเข้ายางมันใหม่แล้วมันแข็งอ่ะมันเลยงัดเข้ายากนะทุกคนหรือว่าผมมือใหม่ไม่รู้มันก็เลยไปดึงสีก็สีเพิ่งทำใหม่ก็นั่นแหละ ก็ถลอกอย่างที่ผมเอาให้ทุกคนได้ดูเมื่อกี้นะทุกคนก็โอเคทุกคนก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะเราก็มาอัปเดต ให้ดูก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากทุกคนก็มาอัปเดตจักรยานติดเครื่องก็ก็ประมาณนี้ทุกคน ก็สำหรับจักรยานติดเครื่องเรา เหลือแค่ยกเครื่องใส่นะทุกคนเครื่องผมยก ผมยกลงอยู่ ฝากกดเป็นกำลังใจให้ผมด้วยก็มาอัปเดตล่าสุดจักรยานติดเครื่องทรงโอเพ่นทรงสนามแล้วนะก็ทำสีเสร็จเรียบร้อยแล้วยก ขึ้นโครงเป็นลำเป็นที่เรียบร้อยแล้วเหลือแค่ยกเครื่องใส่แล้วทุกคนมันก็จะ ขี่ได้อีกแล้ว โปรเจกต์ปีหน้าของเราก็จะเสร็จสมบูรณ์ ที่เรียบร้อยนะทุกคนโอเคทุกคนใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะฝากกดเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยฝากกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไม่ช่องบูม NEWXR นะถ้าใคร ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ทุกคน ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้า ฝากรอชมจักรยานติดเครื่องด้วยสวัสดีครับไป let's go.
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had some